สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีบ่สุขุสุคนแล้วจ้ะสบายดีตอนค่ำพี่น้องจ้า ฮักก็มาแต่ปักซ่องพี่น้องจ้าไปตั้งแต่บ่ายจนหกโมงแลง โพดโพ เด็กๆนะคะก็นั่งอยู่ทางหลัง ไปซื้อเครื่องเตรียมขึ้นงะอัน บ้านนะบ่าวสาวลอย ค่ำแล้ว หกโมงแลง พาด มาเบิ่งเด็กๆ พากันนั่งอันทางล่างพากันม่วนกุ๊บว่าซั่น เลาะหาใส่น้ำมันพี่น้องเอ้ย ปิดเบิดทุกปั๊มบ่มีน้ำมันเลย จ้าเอเด็กๆม่วนบ่นั่งทางหลังนะเหรอ
ม่วน
ม่วนบ่
สบายดี สบายดี สบายดีป้าลุง
เบิดเงินตั้งหลายล้าน
เบิดหลายล้านพี่น้องจ้าเบิดเป็นล้านล้าน
สบายดีพี่น้อง
หัวหน้าบอก
เฉพาะเฉพาะหัวหน้านี่ก็เบิดเงินล้านกว่า
เบิดเป็นล้านล้านพี่น้องฟังเด้อเป็นล้านล้านเด้อ
โอ้ สิบอกพี่น้อง บ่าวหมีออกก่อนมาจัดงานแล้วรายได้ในงานน่ะต้องมาจ่ายเออ
ต้องมาสำละหัวหน้าข่อยนะบอกหัวหน้าข่อยเบิดหลายล้านเด้อ
ยืน
ฟังงานเบิดเป็นล้านล้านเป็นตาย้านเนาะพี่น้องพี่น้องจ้าผู้ เบิ่งเครื่อง
ผลไม้
เครื่องนะซ้ำนี่ละแต่ว่ามันแพง
เปิดได้อยู่นี่
เปิดผ้าไทย คนลงคนลงเด็กๆ
อันนี้ของแถมจากท่ามานผลไม้ แถมกล้วย
ห้านค้าประจำได้ทั้งของแถมพี่น้องเอ้ยน้ำมะกล้วยน้ำมักลำไย ของแถม
น้องซื้อต้องกินน้ำจิ้ม ไปเตะเลยสั
เอาคนลงคนลง
เสียบน้ำไว้น่ะ อันนี้ของใส่บาทเด้อ
สบายดี
คนเครื่องแม่น้องเมย
โอ้ยจะดึงไว้อีโม่
มีทั้ง
อันนี้จะเป็นของถวายอ่าใส่บาท
ของถวายพระแล้วก็ใส่บาตรนำพี่น้องจ้า
สวัสดีท่านผู้ชม โอ้ปากกระทั่งยังบ่ตายอยู่ ป้าเนี่ยใส่ตู้ไว้บอก
เครื่องของก็สิมีแต่เครื่องของพวกเครื่องใช้
เอาไปใส่ข้าวเก๊ะ
เครื่องปอกเครื่องปรุงเลยพี่น้องแบบเครื่องสำรวยทั่วไปนะเครื่องสำรวย
อันนี้ของแถม
แต่ว่าเครื่องของมันแพง
เอามาเนาะ
เอาไว้นั่นไหม
อ้ยาน้ำมันหอยพี่น้องจ๋าซื้อมาเป็นแกลลอน
สี่สิบพัน ซื้อตุกน้อยมันเบิดไว้พี่น้องเอ้ยซื้อตุกใหญ่
ลงสิจ้าลง
ครอบครัวใหญ่ เพียบ่ทำ
ปลานะไปซอกเกล็ดแล้วก็ใส่ขี่เด้อ แล้วก็ใส่ตู้ไว้ล่างใส่ตู้ไว้อันนี้คือไปเฮ็ดน้ำกระปุ้น
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นข้าวปุ้นอ้าข้าวปุ้นยังบ่ได้สั่งได้
ฮะ
มันขับปุ้นนะเนี่ย
อ๋อ ลืม
สั่งยังมีเบอร์โทรอีกก็โทรสั่ง
เออแม่นโทรสั่งลืม ลงมาคนละทาง
คนละยาไม่ละแพงให้เป็นโล
อันสิเป็นของแถมผู้เกือบครึ่งโลหมักลำไยนะ
พี่น้องเอ้ย
ป่าก็สั่งบ่
ไปตั้งแต่สามโมงครึ่ง กลับมาจนหกโมงกว่า
หกโมงก่อนจะฮอดหกโมงครึ่ง
เรื่อง เรื่องของเรื่องนะกลับมาจนมืดตะเวนตกดินเรื่องของเรื่องไปตาม
ตามร้านน้ำมัน บ่มีปั๊มได้เปิด
ปั๊มไหนก็ปิดปั๊มไหนก็ปิดน้ำมันเบิด จนค่ำเลยออกไปทางพุ่น
ชอบเกสใส่
ข่อยจนสั่นดอยๆเดี๋ยวนี้ข่อยหิวข้าว
ไอ้ร้อยชื่อมาผู้อยู่นอกให้อิ่ม
อิ่มแล้วข่อยเห็นชุมเจ้านั่งกินอยู่
กินเมื่อแรกใส่แผ่นกระสอบมาดู
หัวหน้าเลี้ยงไว้สั่นเบิดแล้วลูกชิ้นนะ
บ่ สาเหตุที่เบิดเงินเป็นล้านล้านพี่น้องคนลูกน้องไปนำ แล้วก็กินอย่างเดียว
เลี้ยงดีปานนี้ โฟกัส เกิบบ่ใส่พี่น้อง ไปฮอดนะมึง
ไปย่างในเมืองเกิดกูบ่ใส่
เกิบบ่ใส่
บอกกระใส่เกิบเด้อฮะ
ข่อยว่าสิซื้อโอ้ยชุมเจ้าคนละอัน
ใส่เกิบเด้อฮะมันก็บ่ใส่
บ่พาเขาไปนำว่าสิไปซื้ออันรองเท้าบูทให้เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในหน้าฝนแล้วก็
แม่น
เห็ดออกพาไปหาเห็ด
ยังสิไปใหม่อยู่
แล้วก็เลยอยากซื้อเกิรองเท้าบูทให้เวลาย่างป่าเนาะย่านงูย่านเงี้ยว บัดมาเพราะว่าลืมเดี๋ยวมื้อหลังไปใหม่มื้ออื่น
เนาะไปซื้อไปใหม่ยังสิไปใหม่อยู่เพราะมันโซละวนซื้อเครื่องแน่ โอ้เครื่องของ
Everybody do the เต็ม
ผู้มีของโปรดอำมาลานำ
ยังเฮ็ดกินเลยบ่
กินแล้วพอกินแล้วทำให้
เฮ็ด
อ้าย
กิน
กินยัง
เต็มอิ่ม
ต้มที่ เอาคั่วใช้อีกกันนะนะ
ฟะถามถามมานี่ขอยสิสัมภาษณ์มานี่ไวๆมื้อนี้วันหยัง วันค้านบ่
นี่กระลาบที่
จะนอนอัน เฮือเทียงลังใหม่ขึ้นทบิดจะฟันยังอยู่ หึ สัมภาษณ์น้องทามก่อนพี่น้องจ้าโน โนแปลว่าหยัง
แสดงว่าถูกตีนพ่อก็เลยโน่ บ่ทำ
<laughs> กะเดียวว่านอนเทียงลังใหม่สินอนฟันดี โอ้
อืมอายเด้
อายได้เป็นบ้าวเลย
ไม่ใช่ต้มมันนะ
บ่ทำ
เป็นบ้าวเลยกะ
เอาอยู่แพมเพิร์สซื้อให้ลูก
ลูก
ยังเงียบสบนลูกไว้ไว้กินข้าว
ไม่ใช่ต้มมันเลย
โอ้ยคอยสิอดอาหารแรง
เอาของเฮาจะไปใส่ตู้ใส่เต็มตู้ไปเลย
ปาดเครื่องของผู้
เต็มแล้ว ปลานั่นนะเต็มแล้ว
มือฮือมืองานกับมือวันที่สิบเก้ามือฮือพี่น้องกะ
ยังบ่ได้
ยังอีก
เฮ็ดกินเฮ็ดนั่นนี่แหละอืม
มือสองมือ มืออื่นก็สิห่อข้าวต้ม
อ่าว่าเลยนะมันใส่ใส่
เครื่องคอก็ยังบ่ทันได้เมียนเป็นระบบระเบียบ ยังบ่ได้สั่นได้
ทั่วงอกเราไปใส่ตู้เด้อทำมืออื่นมันเน่ามันเน่ามา
ของวาง
พวกพักเนี่ย
ไปเบิกพ่อน้องทามกินข้าวกับหยัง
หิวข้าวพี่น้องอดข้าวตั้งแต่เช้าทากินซีนน้ำลุง
ข่อยสิได้ลาดขึ้นแล้วล่ะ <laughs> พักกันอิ่มอันใส่กรอกบ่ ฮะข้าวก็บ่กิน นั่งทั้งล้างรถมาฟ้าแนวกินหายเบิด
เบิ่งในพี่น้องกับข้าวในถ้วยบักใหญ่นี่มีอยู่ตอนเดียว
นะ
โฟกัส
นี่
หวานน้ำต้มกระดูก
อันนี้น้ำซุปกระดูก
<laughs> น้ำซุปโกยกระดูก
ถ้วยบักใหญ่ว่ากับข้าวอยู่ตอนเดียว
อ่ะสดสด
เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ
มีลาบเลือดของโปรดพ่อน้องทำพ่อ
หิวเข่าวพี่น้องมาเด้อพี่น้องแซ่บๆพี่น้อง
พี่น้องจ้ามาเด้อกินข้าวแรงเด้อ
ถ้าสิ
ต้มกระดูก <laughs>
มันยากพักพี่น้องกระดูกครับ
ซีนนะห้าร้อยบ่แม่นได้ถ้วยเพอหนึ่งบ่
ยายอันนี้ก็ดีไปเลาะในเมืองเบิดเงินเป็นล้านหิวข้าวว่าซั่น
เบิดเป็นล้านๆมามากินต้มกระดูก
มันสิบ่หิวเนี่ยนะมันกินข้าวเพลนเนาะ
ผมเพิ่นประหยัดพี่น้องมึงแน่นี่กินกระดูก พี่น้องจกทงอีก
บัตรไปใส่เงินนะเบิดเป็นล้านๆพี่น้องจ้าฟังเด้อเบิดเป็นล้านๆ
ของกินบ่ได้บ่อยากในเมืองนางบ่ซื้อหิวข้าว มากินอยู่เฮือน
เอาเห็นเอาชีนมากก็จะมากินกับเพื่อนแล้วเนาะ
กินน้ำคนละจอกว่ะ
ที่เขาเอามาบ่แม่นซีนเห็นอยู่บ่นี่กระดูกนี่
ซื้อซีนห้าร้อยบ่
แม่น
ห้าร้อยก็ไอ้แงะอยู่
ไม่เอา บ่
งัวแพงคุมื้อนี้
ให้บ่
เดี๋ยวจะ
เอออันอันนี้นะเอาในนี่แล้วแหละบ่ ซีนเนี่ย
ชีนเขาขาบุญอะไรเนี่ยเขาคั่วบุญอะไร
บ่ได้บ่ได้
เอาผมไปเอาอยู่อันนี้
ไปบักซ่อง
อย่าเท่าไหร่ พอใช้พักเอา
ใส่ผ้าขาวซื่อๆซองโลก็พอแล้ว
อืมโลซองโลค่ะ
สิเอาหยังลวงหลาย อยู่ตลาดเขาเจ้าขายโลละแสนคือว่าเนาะเราซื้อมาแม่นบ่
เกียร์โน
อืมกับบ่ทาง
โลละแสนก็สิประมาณอยู่สองร้อยเก้าสิบบาท
ห้านเล่าเนื้อปากซองนะห้านตัวได้เหรอ ห้านไม่น้อยนะ
ไม่น้อยใช่
โอ้โหขายครับ ไม่น้อยไม่น้อย
ไปเอาอยู่ห้องแล้วแหละ
ไม่น้อยเหรอ
อยู่ตลาดนอกปะจ๊ะ
มันมาคำนวณ
อันที่ซื้อของมานี่นะคือมือแรกพี่น้องเตรียมของไว้แท้ก็ยังอยู่มือสองมือ
ฮะ
แม่น
เฮ้ย
มันไปใช้
เฮ้ย
มื้ออื่นนี่เป็นมื้อเตรียมงานพี่น้องจ้าวันที่สิบเก้าแล้วแม่นอัน
อ้าวนกแก้วรักเฮียอีกละ ไก่กับเฮียนกแก้วกับเฮีย
แม่นบ่ประบุญ ว่างเว้นยังเห็นโลก
แม่นมื้ออันน่ะ
ถ้ามันเปิดประตู
ขึ้นเฮือนที่สิบเก้า
ไปหาแม่
มั้ง
พี่น้องเอ้ยนกแก้วหายอีกแล้ว
ให้มันไกลๆดอก
นกแก้วหัวหน้า
ไก่ก็หาย
มูน
หาย
นกแก้วก็หาย
พากันได้เทียงหลังไม่แล้วมาเฮ่เฮ่อยู่เทียงหลังนี่เทียงแล้วบ่สนใจ
อืมไก่
อ้าบัด
บัดนกบัดบ่เอามา
นกผมออกมา
บัดปลายมันหายบัดนี้
เปิดกล่องบ่
มันเปิดเองมันบ่จัก
มันหายเถิงไปได้เผาอยู่เบิดมือบ่ได้ฮู้จักมันนกหาย
บ่ได้ของเต็มอยู่พี่บ่ได้อยู่เพิ่น
ไผก็มาอยู่ที่
เอากรงนกนะมาพี่ คนบัดใหญ่ไม่พี่เบิดบัดนกคนบ่เอามา
ซื้อ จังหวะ
จนใหญ่บ่ล่ะ
จนใหญ่กำลังเฮียนเว้าจอแจะจอแจะอยู่พี่น้องเอ้ย
ตัวน้อยตัวใหญ่มันไปบ่ไก่ดอกมันเคยกินเคยอยู่นี่
เครื่องของ
ไม่ใช่ขวดบีเขาเลย
จักแล้วเฮ้ยฮุบมาอยู่บ่
ยังบ่ทันเก็บเป็นที่เป็นแททางกระแจะกระจายอยู่
หาเลาะหาแค่นั้นแหละ
ข้อยน่ะเป็นเมื่อยสั่นยอกๆคือเราบ่อยากเข้า
เราหลายคนก็บ่ได้กินข้าวเที่ยง
<laughs> ข้อยก็บ่ได้กิน
มาไปซอยงานนั้นไปเฮ็ดข้าวปุ้นในงานแต่งเขาเจ้าก็
กินตำมันธรรมดาหน่อยหนึ่ง
เฮ็ดแล้วแล้วก็มาโลดว่าสิกินก็ยังบ่ทันได้กิน
ที่เผาหน้ามันช่วยที่เผามานะ
งานดองบ่
งานดอกเขา
ที่เผามาจากเพลง
ฟาดพ่อน้องทามยังบ่คมบ่พออยู่
มันบ่มีรสชาติ
เพิ่นมักคมๆ
หามึงดูลูกไปลอกมึงดู
กินข้าวแลงพี่น้องจ้าอากาศยามมื้อแลง
ไปหาบางรู้นกนะมันค่ำแล้วบัดนี้ไปหาใช่
อากาศลมเย็นๆอยู่คือยามฝนนี่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
บ่แม่นบินลงไปดินมาคุบอีกแล้วบ่
เจ้าก็มากัดจับ
กำลังเรียนเว้า
มันก็
มันบ่ได้บินไปไกลแล้วยามมันกระโดดขึ้นกระโดดลงยันมาน่าไป
ได้
อืม
กัดมันน่ะ
มันกับแพ้มันก็ไหวเด้อคันกำนก
เอา
เฮ้ยรู้กล่องมันเปิดง่ายไปรอฟ้ามันจะบอกว่าหามยากอ่ะ
เปิดได้
เอาสิได้ไปนำหานกแก้วแล้วบัดนี้ค่ำมืดตื่นตาพี่น้องเอ้ย
ไปนำอยู่ใช่บาท
จัก
มันบอกไปหรอกมัน
ทางหลังก็สิเป็นอัน
มันต้องห้องครับ
ครัวป่าไว้ เครื่องของเครื่องปรุงก็ยังบ่ได้สั่นได้โตวางกระจายกระจาย
ไปรอบหน้ามันเป็นของเป็นมาทงมาเจ็บมา
น้องอัน
ว่า
อิหยังวะน้องชายสลอยกับหลานไผ่เออ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> กำลังอัน เอาอันคั่วป่าใส่ตู้ไว้ไว้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นมื้ออื่น ป่าหกโลพี่น้องจ้าโลละยี่สิบห้าพันกีบยี่สิบห้าพันกีบประมาณหกสิบบาทนี่แหละ คั่วอันใส่ขี้ออกแล้วก็สิเอาเข้าตู้ไว้ กับน้องสะใภ้สลอยได้เป็นป้าคนแล้วเด้อเฒ่าแล้วเด้อ <laughs> น้องจะได้ลูกได้เมียนะเออได้แต่เมียยังบ่ทันได้ลูก
เพิ่นเสียดายแล้วหนู
อือ
กำลังเฮียน
โธ่
กำลังเรียนว่า
อำลานางยังบ่ทันได้เลิกได้ลา
ลอยไปแล้วตัวน้อยไปกินง่าย
หัวเจ๊สิเจ็บท้องเจ็บไส้พี่น้องเอ้ย
ยากจะมานะ
มาพี่ม้อย
ผมว่าพี่กง คุณพ่ออย่างเงี้ย
กำลังเรียนเว้าจ้อแจ้จ้อแจ้อยู่
ยังเหรอ
<laughs> กินข้าวกับต้มกระดูก พี่น้องจ้ามื้อนี้สลอยก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ขอบใจเบิดสุขุสุคนเด้อจ้าพี่น้องที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้สลอยและครอบครัว หากมาแต่ซื้อค่ำจนค่ำเออมาแต่ซื้อเครื่องจนค่ำจนมืดพี่น้องจ้า ไปแล้วสบายด
สบายดี
ี
สบายดี
ไปนำหานกแก้ว